ผัดเผ็ดปลาดุก อุ๊ย มีหก มีหก อื้อหือ อื้อหือ ทำไมมันรสชาติแบบเข้มข้นขนาดนี้วะ สมองต้องการจะลืมเธอไป แต่ใจฉัน มันยังคอยสั่งให้เธอเสมอ พยายามจะลืมเธอไป แต่ใจหาไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ โอ้ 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 เอ้า ว้าว เอาว้าว ตอนนี้กี่ทุ่มกี่ยามแล้วครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีตอนดึกๆ อะ ผมอยากจะนอนแต่หัว อุ๊ย จะ โอ้โห ผมอยากจะ อะไรวะ <laughs> ลืมแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไร ลืมไปแล้ว โอ้ ตอนนี้ก็ดึกๆ นะ ดึกมากเลย อยากจะนอนค่ำ เอ้ย อยากจะนอนหัวค่ำ แต่ว่า ก็อยากจะมาไลฟ์สด คือ ถ้าเราไลฟ์สดตอนหัวค่ำ มันก็ดีนะ เราได้นอนแบบไวหน่อย แต่ว่ามันไม่มีคนดู เฮ้ย เฮ้ย บ้านข้างๆ มันทำรถหรือเปล่า <laughs> มันดังกึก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  สงสัยมันต้องทำรถแน่ๆ เลย <laughs> สวัสดีครับ ช่องทีมงานอย่าเสียใจ และผมช่างดอนเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ผมก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอะ ผมกินข้าวอะ ผมเป็นแนวกินนะครับผม แนวกิน สายกินนะ ทำ YouTube ก็ทำแนวกินเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนดูหรอกครับ ไม่มีคนดูเลย คือช่องทีมงานอย่าเสียใจเหมือนเดิมนะครับ ช่อง YouTube อะ ดึกขนาดนี้ก็ยังมีรถวิ่งผ่าน คิดดูดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์นะครับผม ขอบคุณนะครับผมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ผมก็จะเป็นแนวสายกิน กินข้าวกับอันนู่นอันนี้นะครับผม กินไปเรื่อย ถามว่าทำไมผมต้องกินดึกๆ เพราะว่า หนึ่ง ผมกดแล้ว แล้วก็กดติดตามนะครับผม อุ๊ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษอะ ถ้าพิมพ์เป็นภาษาไทยผมจะพอได้อยู่ครับผม แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็อาจจะอ่านไม่ออกนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งมันตัวเล็กนะครับผมเนาะ มันจะมองไม่เห็น แต่ผมเห็นแล้วล่ะ ตัว P ตัว P อยู่ข้างหน้าแหละนะครับผม ตัว P นะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็มีการทักทายกันเข้ามานะครับผม ทักทายนะครับ ท่านใดอยากถามอะไรเรื่องอะไรก็ถามมานะครับผม ช่องของผมก็คือเป็นแนวแบบเนี่ยกินนะครับผม กินนะครับผม ทำไมถึงมากินตอนดึกๆ เพราะว่าช่วงหัวค่ำๆอ่ะ ผมก็อยากจะไลฟ์นะ ตอนแบบ 6 โมง ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีมันมีลูกค้านะครับผม มันมีลูกค้าบางที 6 โมงนี่ยังไม่ได้เก็บร้านนะครับผม ก็ยังต้องทำอยู่นะครับผม นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผม มันเลยต้องว่า เอ๊ะ ทำยังไงดี มันก็เลยต้องแบบ เอาดึกหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าเวลาผมเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมชอบที่จะออกกำลังกาย ออกกำลังกายเสร็จนะครับผม แล้วเราก็ค่อยมานั่งไลฟ์นั่งกินกันนะครับผม แต่ถ้าวันไหนมีเพื่อนมาทักทายมาชวนนะ เรียกหนูว่าข้าวก็ได้ค่ะ อืม ตัว P ตัว P แต่เรียกข้าว <laughs> ข้าวหอมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ข้าวหอมไหม <laughs> ขอบคุณนะครับผม น้องข้าว น่ารักมากเลยนะครับผม เป็นอะไรที่น่ารักมาก หนูชื่อขวัญค่ะ ขวัญข้าว น่ารักมาก น่ารักมาก ชื่อนี้น่ารักมาก น้องขวัญข้าวกินข้าวหรือยังครับผม ทานข้าวยังครับผม ถ้ากินข้าวเดี๋ยวว่าบอกไม่สุภาพอีก <laughs> ปกติตามบ้านนอกคอกนานะครับผมเนาะ ก็จะคุยกันแบบหยาบๆ แบบเนี้ย อื้อฮือ กระดูก อันนี้เป็นผัดเผ็ดปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุก ทานแล้วค่ะ อ๋อ ทานแล้วค่ะ อ๋อ ครับผม ก็ทานแล้วก็อย่าเพิ่งนอนนะ <laughs> ทานแล้วก็พัก อย่าพักผ่อนกายานะ <laughs> สมัยก่อนเนาะ กินแล้วนอนพักผ่อนกายา กินแล้วนั่งปวดหลังตายห่า <laughs> เขาพูด อันนี้เป็นสำนวนของคนเขาพูดสมัยก่อนเนาะ อ๋อ ยังไม่อาบน้ำอีกเหรอ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะ อุ้ย ดึกแล้วนะ เออ ว่าแต่เขา ไอเราก็ยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> เราก็ยังไม่อาบน้ำ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผม ช่วงนี้หน้าร้อน แล้วผมก็มันจะร้อนอ่ะ บายค่ะ โอ้ ขอบคุณนะครับ น้องขวัญข้าวนะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยนะครับผม ที่เข้ามาเยี่ยมชม ก็ขอให้มีความสุขนะครับผม ก็คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีนะครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ส่วนผมก็จะกินต่อไปอ่ะ อื้อหือ ผัดปลาดุกเนี่ยก็คือ เขาจะทอดปลาดุกเนี่ย กรอบๆ เลย ก็ไม่รู้นะ ร้านอื่นเขาทำแบบนี้หรือเปล่า แต่ร้านเนี้ยเขาทอดได้กรอบมากเลย อื้อหือ อร่อยมากเลย อื้อหือ ถ้าส่วนหัวมันจะกินยากหน่อยนะ <laughs> อร่อย อร่อย น้องขวัญข้าวนี่น่ารักมากเลย มาเด้อ กินข้าวด้วยกันครับ ผัดเผ็ดปลาดุก ยามค่ำคืน อื้อหือ พรุ่งนี้วันเสาร์ หลายๆคนก็ คืนนี้ ไปเที่ยวแน่นอน คนที่หยุดทำงานอะไรข้าราชการนะ <laughs> คืนนี้ฉลองแน่นอน แต่คนที่หยุดวันอาทิตย์ คืนวันเสาร์สนุกสนานแน่นอน <laughs> แต่คนที่เป็นเจ้าของกิจการตัวเอง วันไหนก็ได้ถ้ากูมีตังค์และอยากไป <laughs> อื้อหือปลาดุกที่เอามาทำกินนะครับผม ของผมเนี่ยน่าจะเป็นปลาดุกเลี้ยง ปลาดุกเลี้ยงกับปลาดุกธรรมชาติอ่ะมันจะต่างกันตรงที่หนัง ถ้าปลาดุกเลี้ยงหนังจะหนาหนังจะหนากินไม่อร่อยแต่ถ้าเป็นปลาดุกธรรมชาติปลาดุกนาปลาดุกแบบธรรมชาติอ่ะหนังมันจะบางแล้วเอามาทอดกรอบทำแบบเนี้ยมันจะกรอบมันจะกรอบดูดิการผัดเผ็ดปลาดุกถ้าเราแบบใส่เครื่องปรุงที่ถึงพวกผัดเขาเรียกผัดไอใส่พริกไทยสดอ่ะพริกไทยอ่อนเยอะๆคือใส่เครื่องปรุงที่มัน <laughs> ถึงๆอ่ะจะอร่อยมากแต่ว่าบางเจ้าก็เน้นเค็มเกินไปถามว่าอันนี้ ถ้ากินกับข้าวพอดีไหม พอดีครับ แต่ ถ้ากินเปล่าๆ เฮ้ย หมามันมา คุ้ยขยะครับ ถ้าเรากินเปล่าๆ แรกๆ ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เค็ม แต่กินมาสักพักหนึ่ง <laughs> ทำไมมันเค็มชิบหายเลยวะ <laughs> แต่ถ้าว่า มีพริกไทยอ่อนๆ เข้ามากินด้วย มันก็จะตัดกันหรือมีผัก อันนี้ถือว่าอร่อยนะครับผม ถือว่าอร่อยผัดเผ็ดปลาดุก ก็คือเอาผักเอาปลาดุกอะ มาทอดกรอบๆแล้วก็ผัด แนวสไตล์แบบ ผัดพริกแกงอะแต่มันมีแบบ พริกไทยดำมีกระชายนะครับผม สองตัวนี้มีประโยชน์ไหม มีครับผมมีมากเลย กระชาย ดีเลย ขมิ้น ขมิ้นก็มีประโยชน์นะครับผมดีต่อร่างกายเลยขมิ้นนะ โอ้ อร่อยแฮะ ไม่อร่อยแต่หนัง แต่ถ้าใครชอบหนังอ่ะ ก็ถือว่าโอเคเลย แต่ผมไม่ชอบหนังครับผม หนังมันค่อนข้างจะหนาไปหน่อย กินไปกินมาก็ เริ่มแล้ว <laughs> ออกแนวเค็มๆ อ่ะโอเคครับผม สมควรแก่เวลา ก็ ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะครับในค่ำคืนนี้ นอนหลับฝันดีกันทุกท่าน คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนานะครับผม สำหรับผมก็ ขอล่ำลากันไปก่อนในคืนนี้นะครับผม เจอกันใหม่รอบหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม กดแชร์ได้ยิ่งดีนะครับ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ว่าทำไมวัยรุ่นมันชอบ รถแบบเสียงดังๆอ่ะ มันเอาแบบ standard ธรรมดา ไม่ได้หรือไง เอาโอเคครับผม คลิปนี้ถ้าไม่ถูกใจยังไงก็ไม่ถูกใจยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม อ่ะล่ำลากันไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผม ไลฟ์นี้ สวัสดีครับผม <laughs>